โอ้โห สุดยอดมากๆ <laughs> เจ้าฮีโน่โดมิเนเตอร์ สุดหล่อของทีมงานอินตานกันยางครับ คนขับโดยเสียนิก สุดหล่อเหมือนเดิมเหมือนเคย วันนี้ กลับมาจากนู่นแล้วครับมาจากกระสัง เริ่มต้นไปอยู่ที่แกใหญ่ครับวิ่งงานที่แกใหญ่แล้วก็กลับมาที่อำเภอกระสัง อยู่ได้ประมาณ 4-5 วันแล้วก็ย้ายมาเนี่ยครับ ปากทางบ้านขุนหารครับเข้าไปนี่ก็จะเป็นบ้านขุนหาร เนี่ยบ่อดินอยู่ข้างหน้านี่เองครับแต่ว่ามันฝุ่น แล้วก็ทางเล็ก ก็เลยขออนุญาตไม่เข้าไป นะครับ แล้ววันนี้เขาวิ่งกันแค่ 3 คันเท่านั้นเอง ระยะทางไกลครับมาวิ่งงาน อยู่ที่เทงาน10 ไร่นะครับอยู่บริเวณบ้านหนองพิมานใต้ นะครับ แถวแถวทางพาดชุมพลบุรี นี่ปากทางบ้านขุนหารเข้าไปนี่นะครับ วันนี้เขา หยุดงานกันเป็นส่วนใหญ่นะครับรถวิ่งแค่3 คัน แมคโครรอนาน ก็เลย คลิปนี้ขออนุญาตไม่เข้าไปขออนุญาตดูเฉพาะทางออกแล้วกันนะครับ ดูเจ้าโดมิเนเตอร์500คันเดียวก็พอแล้วเมื่อกี้ออกไปนี่โอ้โห ท่อดังลั่นเลย เดี๋ยวจะไปหาทัวร์ก่อนเดี๋ยวจะกลับมาใหม่ให้เขาเต็มรูปแบบก่อนนะครับวันนี้มาแอบมาซุ่มๆรายงานสถานการณ์เฉยๆ ก็ถือว่ายังมันอยู่นะครับ เจอกันใหม่แล้วกันครับ สวัสดีครับ